สวัสดีค่ะ ครูยุบล เจิมจรุงค่ะ ครูโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ระยอง และวันนี้จะขอแบ่งปันแนวทางการดำเนินชีวิตตามความพอเพียงค่ะ พอใช้ พอใจ นั่นคือความพอเพียงสำหรับครูค่ะ พอใช้คือการใช้ของทุกอย่างอย่างรู้คุณค่า ไม่ฟุ่มเฟือย ไม่ตามกระแส เห็นคุณค่าของสิ่งต่างๆ รอบตัว เป็นแบบอย่างและสอนเด็กๆ ให้รู้จักการใช้สิ่งต่างๆ รอบตัวอย่างรู้คุณค่า พอใจ คือสุขใจในสิ่งที่ตนมี เป็นการฝึกใจให้สงบ ไม่เปรียบเทียบตนกับใคร ไม่ไล่ตามสิ่งที่ไม่จำเป็น ทำในสิ่งที่ทำให้เรามีความสุข และมีความสุขกับสิ่งที่เราทำค่ะ นอกเหนือจากบทบาทของความเป็นครู ก็ยังเลือกที่จะใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ด้วยการปลูกต้นแคคตัส และขายสินค้ามือสองผ่านช่องทางออนไลน์ ซึ่งไม่เคยรู้สึกเหนื่อยกับสิ่งที่ตนเองทำ ใช้เวลาหลังเลิกงานอยู่กับสิ่งที่เราชอบ มีความสุขกับการปลูกต้นไม้ ดูแลรดน้ำต้นไม้ และเมื่อมีจำนวนมากขึ้น เราก็นำไปจำหน่ายในช่องทางต่างๆ ผลที่ได้ก็คือทำให้เรามีรายได้ มีเงินออมมากขึ้น เป็นภูมิคุ้มกันทางด้านการเงินเพิ่มมากขึ้น นำไปสู่ความพอเพียงในแบบของเรา พอเพียงที่ไม่ได้ทำให้เราเดือดร้อน ไม่ได้ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน แต่เป็นการพอเพียงที่สร้างความสุขให้กับตัวเรา ครอบครัว และคนรอบข้าง ชีวิตคนเราคงไม่ได้ต้องการอะไรไปมากกว่านี้นะคะ ในฐานะของครูผู้สอน ก็มีความตั้งใจที่จะปลูกฝังแนวคิดเรื่องความพอเพียงให้กับนักเรียนอยู่เสมอ ไม่ว่าจะผ่านกิจกรรมในห้องเรียน หรือการเรียนรู้ผ่านชีวิตจริง ครูเชื่อเสมอค่ะว่า แนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ไม่เพียงแต่ใช้กับเกษตรกรหรือผู้ใหญ่เท่านั้น แต่ยังเป็นรากฐานของการใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพสำหรับนักเรียนและเยาวชนด้วยค่ะ พอเพียงไม่ใช่การขาด แต่คือความพอดีที่มีคุณค่าค่ะ